เฒ่าเหมพรานเฒ่าต่างถิ่นวัย60 ปีที่ได้ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆชายป่าอย่างโดดเดี่ยวไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปแน่ชัดแกได้ซ่อนตัวตนเอาไว้ด้วยการเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพแต่ว่าลึกๆแล้วการล่าสัตว์ที่ได้มานั่นแกกลับนำมาฉีกกินเนื้อหนังสดๆไม่มีการนำไปตากแห้งหรือว่าย่างใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแกชอบรสชาติของเนื้อหนังสดๆมากกว่าตั้งแต่อยู่ที่หมู่บ้านเดิมจนถูกไล่ออกมาเพราะชาวบ้านคิดว่าแกเป็นปอบจะทำให้ชาวบ้านพากันเดือดร้อนแต่ว่าความจริงพรานเฒ่าเหมแกได้ตำราลึกลับบางอย่างมาจากพรานด้วยกันที่ภายหลังพรานลึกลับผู้นั้นกลับพาเอาตัวเองไปกระโดดหน้าผาจนตายอย่างปริศนาโดยที่ไม่รู้สาเหตุแต่เฒ่าเหมรู้เพียงว่าอาคมในตำรานั่นจะทำให้แกมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นและคงกระพันชาตรียิงฟันไม่เข้าแต่ต้องใช้เลือดเนื้อสดๆในการฝึกฝนวิชาอาคมถึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้พรานเฒ่าเหมแกใช้เวลาฝึกฝนพร่ำบ่นมาร่วมๆครึ่งปีจนเริ่มมีความรู้สึกว่าตนเองชอบกินเนื้อหนังสดๆมากขึ้นจนเมื่อย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนั่นก็ไม่ได้ไปสุงสิงกับใครล่าสัตว์มาได้ก็แบกเอาสัตว์ป่านั่นเข้าไปฉีกกินในเรือนของตนเองจนเมื่อวันหนึ่งมีพรานในหมู่บ้านแถบนั้นเกิดพลาดท่ายิงกันตายเองเพราะคิดว่าเป็นสัตว์ป่าเฒ่าเหมแกไปเห็นเหตุการณ์เข้าเมื่อเห็นเลือดเนื้อสดๆแดงฉานอยู่ต่อหน้าก็มีอาการหิวกระหายอย่างรุนแรงพรานที่เผลอยิงกันตายเหลือบมาเห็นแกเข้าก็เลยคิดที่จะฆ่าปิดปากเพื่อไม่ให้ใครรู้สับกระสุนยิงเข้าใส่ร่างของพรานเฒ่าเหมทันทีแต่ว่ากระสุนปืนนั่นเมื่อพุ่งเข้าไปประทะกับร่างของเฒ่าเหมกลับไม่ได้ระคายผิวของแกแม้แต่น้อยแถมยังทำให้เฒ่าเหมมองตาขวางแผ่รัศมีความอำมหิตให้เห็นพรานผู้นั้นต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดไปในที่สุดเฒ่าเหมก็เลยถือโอกาสเดินเข้าไปฉีกกินเนื้อหนังของพรานที่โดนยิงนอนตายอยู่ที่พื้นนั่นแกก้มดูดเลียเลือดสดๆที่แดงฉานจนหมดร่างก่อนที่จะฉีกกินเนื้อหนังจนอิ่มหนำเมื่อได้สัมผัสกับรสชาติเนื้อหนังของมนุษย์เข้าไปแล้วอุ้งมือของแกก็เปลี่ยนเป็นอุ้งมือของเสือไม่ต่างกับอุ้งเท้าส่วนใบหน้าก็มีลายพาดกรเหมือนกับเสือดวงตาออกเป็นสีเหลืองอำพันมีเขี้ยวขาวงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างโดยที่แกยังไม่รู้สึกตัวเมื่ออิ่มหนำก็เดินกลับไปที่เรือนของตนเองนอนหมอบหลับอยู่ในเรือนถึง2 วันเต็มๆไม่ต่างกับเสือที่กินเหยื่อจนอิ่มพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหิวกระหายขึ้นมาอีกครั้งในช่วงบ่ายแก่ๆที่แกลุกขึ้นมา ก็เดินดิ่งลงจากเรือนของตนเองเข้าไปลับๆล่อๆอยู่ในหมู่บ้านเมื่อเห็นเด็กชายวิ่งเล่นอยู่ตามลำพังจิตใจที่ถูกครอบงำไปด้วยมนต์ดำที่มืดมิดแกวิ่งเข้าไปคว้าเอาร่างของเด็กชายแล้วก็ปิดปากสนิทวิ่งหายเข้าไปที่ป่าท้ายเรือนของตนเองจนใกล้มืดค่ำพ่อแม่ของเด็กไม่เห็นลูกก็พากันออกตามหาไปจนทั่วจนไปถึงป่าหลังเรือนของตาเฒ่าเหมถึงได้ไปพบกับร่างของเด็กที่ถูกฆ่าตายไปแล้วแถมว่าเนื้อหนังยังถูกกัดฉีกกินไปเกือบครึ่งตัว ดูยังไงมันก็น่าจะเป็นฝีมือของเสือชาวบ้านและพรานที่มีปืนติดมือไปด้วยก็ได้แยกย้ายกันออกตามหาล่องรอยของเสือจนพรานสองคนเดินผ่านไปที่หน้าเรือนของพรานเฒ่าเหมก็เห็นรอยเลือดแดงฉานติดอยู่ที่หัวบันไดก็เลยแอบย่องขึ้นไปดูบนเรือนก็เห็นร่างของเฒ่าเหมนอนหลับสนิทอยู่แต่ว่าอุ้งมือและเท้าของเฒ่าเหมนั้นมันเป็นอุ้งมือของเสือใบหน้ายังมีลายพาดกรให้เห็นพร้อมกับคราบเลือดที่แดงฉานตามใบหน้าและริมฝีปากพรานทั้งสองก็เลยส่งสัญญาณกันให้เปลี่ยนกระสุนปืนเป็นกระสุนปืนอาคมที่พรานต่างก็มีพกพาติดตัวอยู่แล้วก่อนจะสับไกเสียงดังสนั่นกระสุนอาคมก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานเฒ่าเหมนั่นแถมยังฝังเข้าไปในเนื้อหนังของมันแต่แม้จะไม่ลึกมากนักแต่ก็สร้างความเจ็บปวดทำให้มันสะดุ้งโหยงแหกปากร้องลั่นตกใจรีบกระโจนหนีออกไปที่ท้ายเรือนมันได้รับบาดเจ็บและวิ่งกระโจนหนีหายเข้าป่าไปแต่เฒ่าเหมรู้ดีว่าต้องมีพรานที่มีอาคมเข้มขลังมากกว่าตนอยู่ในหมู่บ้านนี้แน่เมื่อหนีเข้าไปอยู่กลางป่าลึกก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่เรือนของตนเองอีกเลยเพราะได้ถูกชาวบ้านช่วยกันเผาทิ้งจนไม่เหลือซากเฒ่าเหมที่กลายเป็นเสือสมิงหลบซ่อนตัวอยู่ตามผืนป่าลึกและแอบลอบฆ่าพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าตายไปทีละคนทีละคนเพื่อกินเลือดและเนื้อหนังสดๆในการสังเวยเดรัจฉานอาคมของตนเองให้มีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นจิตใจของแกได้ถูกครอบงำไปด้วยเดรัจฉานวิชาจนหมดสิ้นบัดนี้ก็ไม่ต่างอะไรไปกับสัตว์ป่าตัวหนึ่งยิ่งกินเนื้อหนังของคนเข้าไปมันก็มีความแก่กล้าอาคมมากยิ่งขึ้นพุ่งกระโจนไปตามผืนป่าได้อย่างอิสระว่องไวไม่ต่างอะไรกับเสือแต่มีพละกำลังและหนังเหนียวยิ่งกว่าเดิมเมื่อพรานต่างก็พากันหวาดกลัวเมื่อรู้ว่าเสือสมิงมีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้นกระสุนอาคมที่พกพาติดตัวกันไปไม่สามารถระคายผิวหนังของมันต่อไปได้แล้วก็ไม่มีพรานคนไหนกล้าเข้าไปล่าสัตว์อีกเลยจนเฒ่าเหมเสือสมิงต้องย่างกลายเดินเข้าไปที่หมู่บ้านด้วยตนเองเพื่อล่าเหยื่อมากินในการสังเวยอาคมของตนเองโดยที่ไม่มีความสำนึกหวาดกลัวใดๆอีกแล้วทั้งสิ้นเพราะว่าจิตใจส่วนลึกความเป็นคนของเฒ่าเหมได้เปลี่ยนกลายเป็นเสือร้ายไปจนหมดสิ้นแล้ว ร่างตาเฒ่าเหมเปลี่ยนเป็นเสือสมิงไปอย่างสมบูรณ์แบบไม่ใช่สมิงเหมือนดังเดิมอย่างที่เคยถูกยิงจนบาดเจ็บและหนีเข้าไปอยู่ในป่าแกเดินดิ่งเข้าไปในหมู่บ้านในช่วงเวลาโพล้เพล้ที่ชาวบ้านต่างก็พากันเข้าเรือนชานของตนเองจนมีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นเพราะว่ามีชาวบ้านเห็นแกเข้าก่อนที่ร่างของเฒ่าเหมจะเปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่พุ่งกระโจนเข้าไปขย่ำลำคอพลานที่ยิงจนขาดใจตายคาปากเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกหลายนัดแต่ไม่สามารถที่จะสยบเสือสมิงเฒ่าเหมได้ได้แต่พากันดูเสือสมิงลากเอาร่างของเหยื่อออกไปแต่ยังไม่ทันที่มันจะลากเหยื่อออกไปถึงชายป่าท้ายหมู่บ้านก็มีร่างของทิดขาบพลานหนุ่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพลานถมพรานรุ่นเก่าแก่ของหมู่บ้านที่เลิกเป็นพรานมานานแล้ววิ่งกระโจนพุ่งเข้าหาร่างเสือสมิงทว่าเสียงฝีเท้าของทิดขาบกับดังเหมือนกับฝีเท้าของกระทิงป่าที่กำลังพุ่งทะยานเข้าใส่ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็หันควับกลับมาดูก็เห็นร่างของทิดขาบที่วิ่งตรงเข้าหากลายเป็นร่างของกระทิงป่าตัวดำทะมึนพุ่งพรวดเดียวถึงร่างของมันแล้วก็ขวิดร่างของมันกระเด็นลอยละลิ่วขึ้นไปบนอากาศก่อนจะตกลงมาที่พื้นเสียงดังตบไอ้ลายเสือสมิงถึงกับร้องอกเห็นที่ปลายเขาวัวกระทิงร่างทิดขาบมีแสงสีเขียวเรืองๆเปล่งออกมาด้วยก่อนที่จะพุ่งเข้าไปขวิดซ้ำที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงมันก็ลุกพรวดพลาดหลบเขาที่แหลมคมออกไปได้แม้ว่าเสือสมิงเฒ่าจะมีความว่องไวปราดเปรียวมากกว่าเสือทั่วๆไปแต่มันก็ยังช้ากว่ากระทิงอาคมที่เกิดจากอาคมพุทธคุณของพรานถมที่มีความเข้มขลังมากกว่ากระทิงพุ่งเข้าขวิดทางด้านหลังของมันจนลอยละลิ้วขึ้นไปบนอากาศอีกครั้งก่อนที่จะใช้เขาที่แหลมคมมีแสงสีเขียวเปล่งประกายรับเอาร่างของเฒ่าเสือสมิงที่หล่นลงมาเขาก็เสียบเข้าที่พุงของมันจนมิดแล้วก็สะบัดเหวี่ยงเอาร่างไอ้ลายเสือสมิงกระเด็นไปเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระฉูดออกมาจากบาดแผลที่เกิดจากเขาที่แหลมคมทั้งสองข้างช่วงท้องของมันเป็นแผลเวอะหวะจนลำไส้ไหลทะลักออกมาเนื้อหนังของไอ้ลายเสือสมิงที่ว่าหยาบเหนียวคงกระพันชาตรีกลับไม่สามารถจะทานทนกับเขาที่แหลมคมของกระทิงอาคมพุทธคุณได้ไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าแหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นคลุกไปกับเลือดที่แดงฉานเมื่อใกล้จะสิ้นฤทธิ์ร่างของมันก็กลับคืนมาเป็นร่างของตาเฒ่าเหมที่ยังเป็นเสือครึ่งสมิงกระเสือกกระสนเอาตัวรอดลากเอาลำไส้ของตนเองที่หล่นเลี่ยราดไปตามพื้นดินออกไปได้ไม่ถึง2 วามันก็ฟุบแน่นิ่งขาดใจตายอยู่บริเวณนั้นร่างกระทิงอาคมของทิดขาบก็หันหลังเดินตรงไปหาพรานถมซึ่งกำลังเดินเข้ามาพรานถมแกเอามือลูบที่หัวของร่างกระทิง ร่างของทิดขาบถึงได้กลับมาเป็นคนดังเดิมได้ชาวบ้านพากันไปดูร่างของตาเฒ่าเหมเสือสมิงก็เห็นว่าในตัวของแกมีตำราโบราณพกติดตัวมาด้วยก็ถือมาส่งให้กับพรานถมแกจำตำราอาคมเล่มนั้นได้ว่าเจ้าของนั้นเป็นพรานที่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ไม่รู้ว่ามาอยู่กับตาเฒ่าเสือสมิงนี่ได้ยังไงและแกก็คงจะไม่มีโอกาสได้รับรู้ว่าพรานผู้เป็นเจ้าของตำรานั่นที่เคยศึกษาฝึกฝนตำราจนหมดทั้งเล่มที่ภายหลังไม่สามารถจะควบคุมตนเองเอาไว้ได้ก็เลยมอบตำราให้กับพรานเฒ่าไว้เพราะคิดว่าพรานเฒ่าอาจจะควบคุมอาคมที่อยู่ในตำราเล่มนั้นได้และเพื่อไม่ให้มันได้สาบสูญหายไปส่วนตัวแกก็ได้ไปกระโดดหน้าผาจนตายเพราะกลัวว่าตนเองจะกลายเป็นเสือสมิงร้ายฆ่าคนและสร้างความเดือดร้อนจนสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มมากขึ้นพรานถมแกให้ชาวบ้านช่วยกันเผาร่างตาเฒ่าเสือสมิงให้มอดไหม้ไปพร้อมกับตำราเดรัจฉานนั่นและผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าจนกว่าจะมอดไหม้เหลือเพียงแค่เถ้าถ่านเช้าของวันรุ่งขึ้นแกถึงให้ทิดขาบถือเอาขันน้ำมนต์ที่แกได้ทำไว้ไปปะพรมบริเวณที่เผาร่างของเฒ่าเสือสมิงนั่นให้ทั่วเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์และสิ่งชั่วร้ายให้มลายหายไปจนหมดสิ้น